สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลก็จะมาพาเพื่อนๆมาดูแลบอนสีกวนอิมกันนะคะ บอนสีกวนอิมดูแลยังไงให้สวยนะคะ ด้วยเคล็ดลับง่ายๆในการดูแลนะคะ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าบอนสีกวนอิมเนี่ยเขาจะไม่ชอบแดดนะคะเพื่อน ไม่ชอบแดด ถ้าถ้า โดนแดดนะคะ สีก็จะไม่ขาวพรุยแบบนี้นะคะ เพื่อนบอกเลย สีจะออกแดงๆเป็นสนิมนะคะ แต่ถ้าว่าบอนสีกวนอิมหรือสหัสเดชะนะคะ ชอบสี ชอบแสงแบบรำไรนะคะ สีจะขาวเป็นมรกตเลยนะคะ ขาวสวยมาก เพราะฉะนั้นการที่จะปลูกบอนสีให้แตกกอเก่ง เคล็ดลับก็ง่ายๆนิดเดียวนะคะทำให้แตกกอเก่งแล้วก็ใบดกนะคะ อันนี้ก็ดูนะคะ อันนี้เพิ่งทำไปจากปกติต้นจะเล็กนะคะ แต่นี้เพราะว่าทำไปแล้วก็จะมีก้านที่ออกมาใหม่แล้วก็ใบใบใหญ่นะคะ ก้านก็จะยาวขึ้นด้วยเคล็ดลับที่ดูแลง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ นี่ค่ะเหมือนต้นนี้นะคะ กุหลาบแดงก็จะดูแลยังไงนะคะ เคล็ดลับก็คือ อ่าบอนสีของเราช่วงนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดแต่งมันก่อนนะคะ ต้นไหน ใบอันไหนไม่สวยนะคะ ตัดออกไปนะคะ ตกแต่ง ให้เหลือแต่ ใบสวยๆก่อนนะคะ ใบร้ายๆข้างล่างนะคะ เพื่อนๆก็ต้องตัดออกไปนะคะ เนี่ย ตัดให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันที่ไม่สวยนะคะเอาออกไป เพราะว่าไว้ก็จะทำให้บอนสี ต้นอื่นๆจะไม่สวยด้วยนะคะ เอาใบร้ายๆที่เน่าๆออกให้หมดนะคะ นั่นแหละค่ะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนก็ เนี่ย รวบขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงนะคะ รวบมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ หรือไม่นะคะ บางคนไม่กล้ารื้อออกมา เราก็พรวนดินอย่างนี้ก็ได้นะคะ โยกดินให้นิดนึงนะคะ เพราะดินอาจจะแน่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเราพรวนดินข้างๆได้แบบนี้นะคะ เราก็เอาดินนะคะ ดินที่เรามีอยู่นะคะ เนี่ย เป็นดินตัวนี้ก็จะเป็นดินที่ มีขี้วัวแห้งๆนะคะ ขี้วัวแห้งๆแล้วก็แกลบดำ แล้วก็ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็มีขี้วัวแห้งๆที่ผสมนะคะ แล้วก็แกลบนะคะ แล้วก็ดินนะคะ ผสมเข้าด้วยกัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราผสมแล้วก็มาใส่แบบนี้ เพราะว่าดินเริ่มจะหมดนะ หมด หมด อ่า เขาเรียกว่าหมดแร่ธาตุนะคะ ในดิน เราก็ต้องเพิ่มให้เขา นะคะ ใส่ให้รอบเลยนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ เดี๋ยวดินก็จะลงไปด้านล่างเองนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็เตรียมกะละมังมาใบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเตรียมกะละมังมา แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไป ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำกระถางตัวนี้แช่ลงไป นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ นี่ค่ะ เอาน้ำมาแก้วหนึ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเตรียมน้ำปลาร้ามานะคะ หนึ่งช้อนหรือหนึ่งฝา นะคะ ต่อน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ น้ำปลาร้าชนิดไหนก็ได้ แล้วก็คนให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ย พอได้หน้าตาแบบนี้เพื่อนๆก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ เนี่ยรดลงไป รดลงไปเลยนะคะ สำหรับบอนสี เนี่ย แล้วก็ตักน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ รดลงไปอีก นะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้บอนสีที่ สวยขึ้น นะคะ จะทำให้บอนสีของเพื่อนๆเนี่ยแตกยอดพุ่งเลย อ่าประมาณสัก ไม่เกินสิบวันนะคะ พุ่มของบอนสีต้นนี้จะตะกห่านสวยมากๆนะคะ พุ่มจะออกมาใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็แตกกอเต็มนะคะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับง่ายๆดูแลบอนสีนะคะด้วยวิธีนี้เองนะคะเพื่อน ง่ายมากๆนะคะแล้วก็จะกลายเป็น บอนสีที่พุ่มโตพุ่มใหญ่ใบดกนะคะด้วยเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้เองนะคะที่กุหลาบแดงดูแลบอนสีกวนอิมมาตลอดนะคะด้วยเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากๆนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็วางไว้ที่ร่มๆอ่าแล้วก็ช่วงเช้าให้เขาโดนแสงนิดนึงนะคะไม่จัดถ้าตากแดดเลยใบจะเป็นสนิมไม่สวยนะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะ นี่ค่ะถ้าเพื่อนๆทำแล้วนะคะ รับรองเลยว่านะคะเปลี่ยนดินแบบนี้นะคะแล้วก็ดูแลแบบนี้บอนสีกวนอิมของเพื่อนๆก็จะสวยแล้วก็กอใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แต่งใบแล้วก็ยาวนะคะ ก้านใบก็จะยาว นะคะเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะทุกต้น อ้วนนะคะใบอ้วนอวบดูนะคะเพื่อนเนี่ย อวบมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลองมาทำกันดูนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะอันนี้กุหลาบแดงก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกลงมานิดนึงนะคะก็กลับมาดูแลบอนสีกันเหมือนเดิมนะคะ อยากให้สวยก็ต้อง อรอ ดูกันต่อไปนะคะว่าบอนสีของกุหลาบแดงจะกลับมาสวยเหมือนเดิมกันหรือไม่เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะอันนี้โกนี้ก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนดูนะคะนี่ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะบอนสีกวนอิมจัดสหาร สายตาของทุกๆท่านเลยนะคะถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้บอนสีกวนอิมชอบแบบนี้นะคะชอบน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะกอก็จะแตกมาแบบนี้เลยนะคะ ใบสวยใบดกค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณมากๆใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนำมาแบ่งปันกันตลอดเลยนะคะทุกๆท่าน คลิปนี้ก็กราบคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ